มื้อแรกของปีนี้จ้ะ ผัดพริกแกงไก่ใส่หน่อไม้นะ ผัดเครื่องแกงแหละ เครื่องแกงไก่ใส่หน่อไม้ แล้วก็เอาข้าวเย็นน่ะมาเป็นข้าวผัดเครื่องแกง มื้อแรกเลย มื้อแรกของปีนี้ แล้วก็ไข่ต้ม ก่อนไปทำงานจ้ะ สวัสดีจ้ะ วันที่ 1ยังไงล่ะ วันที่ 1ของน้าที่สต็อกโฮล์ม <laughs> สวีเดนเนาะ หิมะ แอบ หิมะเข้าแรงมากวันนี้วันพรุ่งนี้ คือ เยอะอยู่อ่ะเดี๋ยวกลับให้ดูหิมะเนาะ เฮ้ยแมง <laughs> ขอโทษทีอุทาน ลื่น นี่เขาบอกเลยนะว่า เขาแนะนำ ถ้าไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้าน <laughs> แต่ของน้ามีความจำเป็นไง จำเป็นมากเลยอ่ะคือต้องออกไปทำงานไงมันจำเป็นจริงๆแล้วนี่ไม่รู้จะตกอีก แค่ไหนแต่เขาบอกเลยว่าตกเยอะนี่ขนาดว่า ตกมา ตั้งแต่กลางคืนแล้วนะ เริ่มหนาขึ้นแล้วที่ถนนแล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะมาไถเอาออกอ่ะ แล้วหวังว่า เดนิสคงจะไปรับน้าได้หลังเลิกงานเนาะถ้าไม่งั้นนะโหต้องเดินจากโรงพยาบาลไปขึ้นรถไฟอ่ะเกือบกิโลอยู่ปกติเดินไม่มีปัญหาหรอกแต่อากาศมันเป็นแบบนี้ แล้วหิมะแล้วตาหิมะที่มองไม่เห็นที่มันลื่นมาก่อนหน้านั้นนะมันใช้เวลาเดินนานเข้าไปอีกไง แล้วรถไฟวิ่งหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้น้าไม่ได้ดูด้วยว่าเดนิสไปส่ง อ่ะ ไปกัน เดนิสมาแล้ว แต่จะว่าไปหิมะเยอะๆแบบนี้เนาะ น่าจะดีสำหรับอัญญาด้วยว่ายังไงอัญญาจะได้ปั้น ตุ๊กตาหิมะ ตรงบ้านเขาเนาะเขามี อันทอน เขามี ที่ออกไปอ่ะ สองฝั่งอยู่หลังตรงทางฝั่งครัว หนึ่งทางที่เขามีที่ที่ให้เขาเล่นได้หรืออะไรได้แล้วก็อีกทางก็คือทางห้องนอนพ่อแม่เขาเนาะ อุ้ย ฟี่ คือยังไงเนี่ยขับมาไม่ดูเลยว่า มันต้องเลี้ยวอ่ะเฮ้ย นิสัย นึกว่าตัวเองอยู่คนเดียวหรือยังไร ไม่ขับฝั่งตัวเองอ่ะ จบไปอีกหนึ่งวันทีนี้ก็ได้ว่างๆแล้วว่างจนถึงวันอังคารหน้าเลย แต่ว่าวันอังคาร นะรับว่าทำงานไว้นี่หว่าตอนวันที่6กะบ่ายแต่ว่าเขายังไม่ตอบมาทีไงว่าเธอได้ทำงานนะ ไม่เป็นไร งานคือเงิน เงินคือการได้กินดีอยู่ดีสวัสดีจ้ะสวัสดีวันที่2 <laughs> ก็ว่าจะได้หยุดเนาะแต่ว่า <laughs> เมื่อเช้าที่แผนกสูติเขาเขียนมาถามว่าเธอ มีพนักงานป่วยเธอไปทำงานได้ไหมอยากให้ดูว่าหิมะ เยอะมากแล้วนี่เขาไม่มาเกลี่ยออกทีอ่ะ ยังไงก็แล้วแต่ ไปทำงานจ้ะ ก็คือสองกะเนาะ ไปทำงานกะ extra กัน ซึ่งเวลาทำงานกะ extra ของแผนกน้าเนี่ย จ่ายดีมาก อุ๊ย เดี๋ยวขอไปตั้งใจเดินก่อนนะ สองกะ ศุกร์กับเสาร์ รถเริ่มมาเกลี่ยแล้ว แต่เขามาเกลี่ยตรงหน้าคุปก่อนนะ คือร้านขายอาหาร ขาย ไม่ใช่อาหารที่สำเร็จอะ เออ เหมือนโลตัสแล้วกัน โลตัสเล็กอะจ้ะ สวัสดีตอนเช้าจ้ะ เช้าของวันที่ 3 จ้ะ หิมะยังคงตกอย่างต่อเนื่อง แล้วดูแถวบ้านน้า ตรงทางเข้ามาในแถวลานจอดรถนะ ไม่มีรถมาตักหิมะเลย หนามาก นี่ถ้าเกิดว่าใครเขาจะออกนะ คงจะยาก เพราะว่าหิมะรอบตัวรถก็เยอะด้วยอยู่เหมือนกัน แต่ก็อย่างว่าแหละ เขาบอกมาแล้วว่าถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกข้างนอกเลย หวังว่ากลางวันนี้ เขาคงจะมาเกลี่ยเนาะ ดูเยอะขนาดไหน ยังคงตกอย่างต่อเนื่องนะ หนาวด้วย อยากกลับบ้านนะ อยากกลับเมืองไทย โอ้ แต่ตรงนี้เขามาไถออกหน่อยนะ แค่ตรงถนนนี้ เดี๋ยวน้าเข้าตรงนี้ดีกว่า จริงๆ บ้านน้าไม่ใช่เข้าตรงนี้นะ บ้านน้ายังต้องไปอีก ดูหิมะเยอะขนาดไหน โห วันนี้ขนมเต็มเลย ที่ทำงานจ้ะ มีทั้งขนมปังแล้วก็ขนมเนาะ <laughs> มื้อเช้าของวันอาทิตย์ที่จะเป็นแบบนี้อยู่เกือบๆ จะทุกเช้าของวันอาทิตย์ที่เดนนิสไปรับน้าเนาะ แมคโดนัลด์จะอาหารเช้า ของน้าก็เป็นแฮปปี้มีลเนี่ยแหละ เหมือนเดิม เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้น้าได้ตัวอะไร อ๋อ แล้วก็มีขนมปัง น้าเลือกอะไรวะ เอาชีสเหรอ นึกว่าเบคอน Jag tror jag väljer bacon. น้าได้ม้าลาย เดี๋ยวไปไว้ให้อัญญา
Mycket, mycket mer snö här.
Fin. Här finns inte snö på trädet. Oj.
Det blåser för mycket, vet du, så att snön blåser ner från träden. Det är bara vissa ställen där det inte har blåst, du vet, som det ligger kvar.
Jag gillar när det är snö på trädet. Det ser så fint ut. เช้านี้บ้านน้าทำโจ๊กหมูจ้า โจ๊กหมู ยังไม่ได้ใส่ผักเลยแต่ว่า แล้วก็มี
Där
ฉ่ำๆเลยปาท่องโก๋แป้งพิซซ่า เขาจะได้ยินแม่ไหม
<laughs>
ไม่ก็เลย
คนนู้นพูดแทรก
มีสาว มีสาว มีสาวมานอนด้วยเห็นไหม
ลุย
อ๋อ อัญญาโอกระปุกอะ <laughs> อ๋อ สวัสดี วันที่ 5จ้ะ เมื่อคืน อ๋อโอกระปุกอะ อัญญามานอนด้วยเนาะ วันนี้แม่เขาไปเรียนโรงเรียน ไปเรียนภาษาวันแรก แล้วน้าน่ะหยุดก็เลยบอกว่า มาเดี๋ยวแม่ดูอัญญาให้ ก็เลยนี่วันนี้หิมะยังคงอยู่อยู่ไง แล้ววันเนี้ยมันติดลบที่ 11 ครึ่งเนาะ เกือบ 12 องศาไป แต่มีแดดหนึ่ง ก็เลยว่าเดี๋ยวพาอัญญาไปเล่นสไลด์ที่ตรงนั้น เออ โย อย่างหนาว ขอเสียเอ้ยเดี๋ยวดูก่อนว่า เดี๋ยวจะเข้าไปตรงโน้นอะทางไหน อาจจะต้องเดินลุยหิมะไปเนาะ แล้วบอกอยากเดินด้วย <laughs> หิมะยังลึก แต่ก็ใกล้จะถึงแล้ว แล้วเขาทิ้งไว้เลยอะ <laughs> แล้วบอกอยากลากเองไหม <sighs> เอาล้มเหรอคะ ไป ลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้นมา ไป
เอามือหน่อยเราปวดเหนื่อย
ปวดเดี๋ยวโอเค ดีก็อุ๊บ สนุกไหมคะ
สนุก
เอาอีกไหม เอาอีก ฮะ โอ้ย อุ้ย มามันขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวมันจะหงาย เดี๋ยวมันจะโอ้โห titta. Jag sa det ju. อ๋อ ล้มเลย อ้าว เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ
จะไปครับครับ
อ๋อ จะไปแล้วนะคะ อัญญา redo?
อ๋อ
Då åker vi. พร้อมแล้ว Då åker vi. โอ้ย Snart, snart, snart. Så. Titta upp. Titta. อัญญาสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เอา Vi åker igen. อ๋อ